ແລ້ວໂຕຍ່າງໄປໃນທາງ ໄປເຫັນເງິນແບັງຮ້ອຍກັບແບັງພັນ ໂຕຫຍິບໄປແບັງຫຍັງ?
ຫຍິບແບັງພັນແນ່ເນາະ.
ວ້າວ.
ເອີ ຫຍິບແບັງພັນ ໂຕນີ້
100.
100 ຄືບໍ່ຫຍິບທັງສອງ?
โอ้ย ดู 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 น้ำ
ຕົວນີ້ຫຍັງວະ?
น้ำแก้ว.
ຫີນ. ສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງຊາວລາວ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງຊາວໄທ. ມື້ນີ້ມາຢູ່ເຊຟຕົ້ນພໍແດກໄດ້ ແລ້ວກະ
ไปเลยครับ
ນີ້ ວ້າຍ ໄປນີ້ ນັ່ງໂອ້ຫຸຍ ໂອ້ຫຸຍ ບໍ່ຕະໂອງເຄື່ອນທີ່. ໂອ້ ໂອ້ ສະມາຊິກໃໝ່ມານີ້ ປານ ຜູ້ຫຼໍ່ທີ່ສຸດໃນໂຮງຮຽນ ພ້ອມພຽວທີ່ສຸດໃນໂຮງຮຽນ. ປານ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ສະມາຊິກໃໝ່ ສະມາຊິກມາຈາກທາງໄກວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ອອກນຳແດ່ວ່າຊັ້ນ ຫິວແຮງ ບໍ່ໄດ້ວ່າຢາກອອກຫຍັງດອກ ຢາກຫິວແຮງວ່າຊັ້ນ. <laughs> ແນະນຳໂຕຊື່ຫຍັງ?
ຊື່ເຄຄັບ.
ເອີຍ ຊື່ເຄ ໂຕສ່ຳຄວາຍ ເວົ້າສ່ຳມົດ. <laughs> ບໍ່ໃຫ້ເສຍເວລາເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິພາມາກິນຂ້າວຜັດທະເລໄຂ່ຈຽວກະດ້ງຍັກ. ນີ້ ພ້ອມແລ້ວ ບໍ່ລໍຊ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຄຶ້ມເໝືອນຝົນຊິຕົກ. ຕອນແລກຊິຖ່າຍແດ່ ບໍ່ຖ່າຍ ຕອນແລກຊິພາໄປກິນຢູ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຟ້າຮ້ອງເຂົ້າໄປ ເປັນຕາຢ້ານ ເສຍເວລາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຫິວແລ້ວ ຫິວແລ້ວ ມອຍມັນຫິວແລ້ວ ເບິ່ງຕິ. ກິນກັນພີ່ນ້ອງ ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນ ຝົນຊິຕົກລະ ກໍພັກກັນກວ່າ. ສຽງຝົນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຽງຝົນມາແລ້ວ. ຝົນກໍມາ ລົມກໍແຮງ. ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ໃຈຫ່າງ ມັນແປວ່າຫຍັງວະ?
ສຳລັບດັງ
ກະດ້ງຍັກພີ່ນ້ອງ
ເອົາຫຼາຍ ຍັກ.
ຕື່ນເດ້ ເຈັບຕົ້ນ ເວົ້າຫຼາຍໆ ແດກ.
ສຽງຫາຍ.
ແດກກະແດກ ແດກບໍ່ໄດ້ກໍຕ້ອງແດກ. ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນ ອາກາດດີແຮງ.
กระด้งยักษ์ของแท้ คือบ่
คือครับ
คือบ่
คือครับ
คือหยัง
คือแซ่บ
คือจะแถบ <laughs> กูจะคือจะหัก เด็กใหม่ เด็กใหม่
เด็กใหม่ เด็กใหม่
เด็กใหม่
ต้อนรับน้องใหม่
เขามาสอบปั่นถีบจักรยานโรงเรียน มื้อละ 2 โล แต่กลับเฮือนบ่มีจักรยานจักไปถิ่มไว้ไส นี่ข่าวว่าสิ นี่ว่าสิซ้ำสั้น ดูเนื้อกันเลยนี่ ดูเนื้อกันเลยนี่ หน้าตาสิเฒ่านิดหน่อยนะ ก็เฒ่าอีหลีแหละ อื้อหือ
น้องต้นเขาไม่เรื่องที่สาม
นั่งแล้วก็ถามตลอดเลยมาเนี่ย นี่หาให้มันถามมา
มันอะไรมีเจ็ดสี
หืม
มันอะไรมีเจ็ดสี
มันอะไรมีเจ็ดสี มันแก้ว
มันสำปะหลัง
มันหยัง
มันเป็นมวยไทย
นางลุงถามคืนซะไป เอาตัวยางไปในทาง ไปเห็นเงินแบงค์ร้อยกับแบงค์พัน ตัวหยิบไปแบงค์หยัง
หยิบแบงค์พันแน่เนาะ
หืม เอาหยิบแบงค์พัน ตัวดิ
100
100 คือบ่หยิบทั้งสอง
โอ้ย เขาไม่ได้บอกว่าหยิบอันเดียวหรอก
โอ้ พี่น้อง ฝนตกแล้วพี่น้อง โอ้ย อื้อหือ มันจะปากคงเฮงคงเฮงทั้งสี
ปงลัง ปงลัง ปงลัง
อย่าลืมนะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
เป็นกำลังใจให้เชฟต้นเหมือนเดิมพี่น้อง โอ้ย สมาชิกใหม่สุดยอด พร้อมเพรียว ฝนตกแดดออก ข้าวผัดกระด้งยักษ์ อื้อหือ กินหมดก็บ่แม่นธรรมดาเลยเนาะ
คนมันเก่งเนาะ
มันเก่ง มันอดมันอยาก
สายลุย
นี่
ต้มต้ม
พี่ เนี่ย อื้อหือ เยโด
มองเลยเด้อหอย
เงิน เอาตัว ตัว ตัว แดก แดก
แซ่บมากๆ สัก
แล้วคลิปหน้ารอเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวพาลุยกิน พาลุยตำบักหุ่งอยู่ ตำบักหุ่งบ่ได้กิน ลงมาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวจัดเลยคลิปหน้า อย่าลืมนะพี่น้อง ฝากติดตามนำ เดี๋ยวลุยคลิปหน้า ตำส้ม คำนี้พี่น้อง คำไหน กอตาลา คำนี้คำกอตาลา
กวนจะลาไม่ใหญ่ไม่รอ ดู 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 ดู
อื้อหือ
ดู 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 น้ำ
ตัวนี้นี่มั้ง
ยังวะ น้ำแก้ว
หิน
น้ำหิน ตั้มกระโดดนะ
เออ ตั้มกระโดด วู้ ไปกินตัวนี้ กิน
นะครับพี่น้อง
ไอ้จังหนูก็ไม่อิ่มนี่ โอ้ กินข้าวเหมือนกระซ้ำ คืออะไร โอเคปะ คือปะ อื้อหือ
นี่
ถ้าคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งคลิปหน้าต่อไป แค่นี้ครับ วันนี้ก็
ไก่ทอดพี่น้อง
บ่มีหยังมากมายเหมือนเดิมพี่น้อง ก็ขอจบการทำนี่แหละพี่น้อง เออ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ